สวัสดีครับ วันนี้แอดก็จะมาสอนในการ ปรับหน้าจอเกมนะครับ แบบวิดีโอนะฮะ ขั้นแรกเมื่อเราโหลดเสร็จเกมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะแนะนำตรงนี้ก่อนนะครับ เราไปตรงที่PC Com นะหรือว่า หน้าเดสก์ท็อปนั่นเอง ไปตรงที่ My Document นะครับ เลือก ตัวนี้นะครับทำตามเมาส์นะครับ ก็จะเห็นมี Game Setting ขึ้นอยู่นะครับระบบ แฟสโหลด ถ้าทุกคน แฟสโหลด เป็นเลข0นะครับ ก็ให้ปรับเป็นเลข1นะครับ โอเคครับ มา Full Screen นะครับ ทุกครั้งในเกมก็จะเป็นเลข1นะครับ อันนี้เล่นแบบเต็มจอ ถ้าใครไม่เล่นแบบไม่เล่นแบบ ยังไงอะเต็มจอก็ไม่ต้องปรับนะครับ ถ้าไม่เล่นเต็มจอก็ปรับนะครับจอเล็กเล่นแบบปรับจอเล็กนะครับ จอเล็กก็ปรับตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็กดกากบาทแล้วก็เซฟไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ จบไปในขั้นตอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครเข้าไม่เป็นก็ ไปที่ My Document เลยครับ นี่ครับ My Document แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเรื่อยก็เห็น Game Setting นะครับ โอเค ต่อไปเรามาเข้าเกมนะครับ เราก็ไปปรับหน้าจอตรงหน้าเกมกันนะครับ โอเคครับ เรามาถึงหน้าตัวละคร นะฮะ มาถึงหน้าตัวละคร เราไปที่ Option นะครับ เดี๋ยวแอดจะรีให้ก่อนนะครับ รีเรียบร้อย คราวนี้แอดจะลดเสียงใน หน้าเกมก่อนนะครับ โอเค เสียงลดเรียบร้อยแล้ว ครับปิดเสียงแล้วก็ได้ ให้เบานิดนึง จะได้ยินเสียงพูดนะครับ ต่อไปเราก็ มาปรับตรงนี้นะครับ ขั้นตอนแรก ให้เป็น custom นะครับ Full Screen นะครับ ถ้าคนเป็น Full Screen ที่ปรับแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ No นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาปรับเป็น Low ครับผม ทุกอย่างให้เป็น Low หมดเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเสียงในเกมนะครับ สไนอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ความทึบของหน้าจอ เอาความสว่างหน้าจอประมาณไหน นี่เราเอาหน้าจอขนาดนี้ นี่ครับ ความสว่างก็จะเกิดขึ้นนะครับ เราต่อไปก็ เรา จะออกไปตั้งค่าที่ว่า เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนี่เราตั้งค่าในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ main document เหมือนเดิมนะครับ Game Setting แฟลชโหลดหายนะครับเราก็ต้องมาปรับ ให้นะครับ Full Screen เต็มจอไม่เล่นครับ ก็ปรับเป็น0นะครับ เราก็ กากบาทเข้าไปและเซฟนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเข้าเกมดูนะครับว่าขึ้นไวขึ้นไหม ตอนนี้เซิร์ฟก็ ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราเข้า PVP 4 ก่อนนะครับ เรามีระบบแฟลชโหลดแล้วเข้าเกมก็ไม่นานนะครับ มันอยู่ที่คอมเราด้วยนะครับว่า จะรองรับแบบไหนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ กด N สมมติว่าตัวนี้มันเขียวอย่างนี้นะครับแบบนี้มันเขียวใครเข้าไปแบบไหนเขียวก็ช่าง กด ESC ครับ แล้วไปที่ Option เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เราก็ให้ความเข้มขึ้นเนี่ยให้มืดลงนะครับ ถ้าเราอยากให้สว่าง เราก็กดมาใหม่เราก็ปรับตามใจชอบครับ โอเคอย่างนี้ครับเห็นไหมครับไนท์ก็จะ ดูว่า ชัดขึ้นนะครับ ถ้าเราปิดไนท์มันก็จะมืดแล้วใช่ไหมครับ โอเคโอเคขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยครับ สังเกตกันง่ายๆนะครับ โอเคนะครับผม เรียบร้อยครับ สรุปการทำเกมนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแล้วก็มาตั้งนี้ต่อ ความสว่างนะครับ โอเค นี่ก็จะไปเล่นแมปที่สว่างที่มันมืดให้สว่างที่ แมปไหนไม่เขียวครับ เราก็มาปรับขึ้น ถ้าในแมปไหนเขียวเราก็ปรับลงนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม